You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. Got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live life.
สวัสดีครับวันนี้ก็มาแล้วนะฮะ วันนี้มาหมายของไต่โด่งนะฮะ หมายใหม่ หมายใหม่อีกละ งัดปลาใหญ่เลยเหมือนเดิมนะขนมปังจุ๊บครับขนมปังเราใช้ขนมปังนะฮะ จุ๊บ ก็สิ่งใหญ่ๆนะฮะ เรายังไม่ทันวันนี้ไม่ทันทำอะไรฮะมาถึงก็ตีเบ็ดก่อนยังไม่ได้เก็บของนะฮะไอ้จุ๊บอันนี้เราจะตีแบบฝังเข็มนะฮะ ฝังเข็มคืออะไรก็คือเอาขนมปังเนี่ย พอกเข้าไปที่ตะกั่วฮะ ขนมปังพอกเข้าไปที่ตะกั่วแล้วเราก็เอาไอ้ตัวติ่งนะฮะแปะไป เนี่ยฮะฝังเข็ม นี่เราตัวนี้ฝังเข็มเพราะทำไม วันนี้ไม่ไม่จุ๊บลูกแก้วเพราะว่า ลักษณะต้องตีไกลหน่อยฮะถ้าลูกแก้วมันจะไปไม่ถึงฮะสายเราเส้นใหญ่ ต้องฝังเข็ม ฝังเข็มไปถึงแน่ เพราะว่าดูลักษณะหมายพี่แกตีใหญ่นะ ฮะ ไปเลยครับโอ้โห ตีไกลๆเสียงดังๆพลังเยอะๆเกือบหมดนะฮะดูสาย เพราะว่าปลาอยู่ไกลนะฮะ นี่เราก็ต้องตีไกลหน่อย เราเพิ่งมาถึงนะฮะ วันนี้ก็มาถึง สี่โมงเย็นละ หมาย หมายใหม่หมายนี่เขาเรียกว่าหมาย ไม่มีชื่อนะเขาก็ตั้งคงตั้งว่าหมายคอแคบนะฮะ หมายทางผ่านคอแคบก็แล้วกันหมายช่องแคบอ่ะมันเป็นสันเขื่อนที่สองนะฮะนั่นคือสันเขื่อนที่สองของเขื่อนแม่กวง น้ำขึ้น ตีไกลหน่อย เย็นวันนี้ก็ถึงสี่โมงกว่าเนี่ยเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า จะมีอะไรไหมตอนนี้ตีคันใหญ่ขนมปังไปก่อน เก็บของเก็บของ ขออนุญาตเก็บของก่อนนะฮะเดี๋ยวมาตามลุ้นกันตกปลาด้วยกันนะฮะ โอเค โดนฮะ มืดๆอยู่คนเดียวเลยฮะ วันนี้เหมือนเดิมครับปลายสายดูได้เลยนะฮะ อ่าตัวนี้กิน อ่าขนมปังจุบ ดูปลายสายได้นะฮะเดี๋ยวนะฮะ มันหวานนะฮะ อยู่คนเดียวเลยโดนเลยแต่ไม่ได้คลิปเพราะว่าเขาปิด GoPro ไปก่อนนะฮะ มันเนื่องจากว่า มันมืด มา GoPro จะมองมาเห็นนะฮะ แต่ถ้า ดูดีๆกันนะ เนี่ยฮะปลายสายชุดตะกัว อ่ะนี่เลยลองดูเลยนะฮะปลายสายชุดตะกัว กามาลิเบ็ดนะฮะ ขนมปังจุ๊บนะฮะของจริงฮะเฮาบะมีเอฟเฟกต์นะฮะ ภาพจริงๆนะฮะแต่พอดีเฮาปิด GoPro ไปแล้ว ตัวนี้กินขนมปังฮะ ขนมปังจุ๊บดูปลายสายได้เลย วิธีแต่เฮาไปได้เห็นตอนเขาเยอะเนาะเมื่อกี้มันมันอยู่คนเดียวแล้วก็อย่าง GoPro มันมืดแล้วนะฮะมันกินตอนหัวค่ำฮะ กินคันเล็กก่อนก็ซ้ำกินแต่นี่กินคันใหญ่ เต็มเต็ม ตัวนี้ก็น่าจะเจ็ดแปดโลเมียฮะ ไซส์อ่าอ้วนๆเลยอ่ะ น่าจะมี อุ้มเลยนะ สายอุ้มโชว์ ตัวนี้สายอุ้ม ฝากผลงานนะฮะ ขนมปังแป้งปังหอมฮะกับสายอุ้มช่วงนี้แม่กวงนะสายอุ้ม อ่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ฮะ ถ้าอยากอุ้มมาเลย อยากอุ้มมาเลย แม่กวง สายอุ้มครับ มันเข้ากินกันน้อยนะฮะ ผมไม่เรียกอะไรแล้วฮะ อยู่คนเดียวอยู่แล้ว อยู่คนเดียวแล้วฮะ เสียงรอบครับรอบ กินกันน้อยฮะ งัดตัวครับ มัน อ่านะ เศร้าแล้ว กลางคืนฮะ กลางคืนไม่รู้ทำอะไร นะฮะ มานี่ฮะ โอ้เรียบร้อยครับไปแล้วฮะ กลางคืนครับเรียบร้อยครับ ไปแล้ว ครับอันนี้เดี๋ยวมาผสมลำหมานกัน ตกปลา อุ้ย ตกปลาเน้นกัน แต่เมื่อคืนก็ยี่สกกินนะ ก็ไม่รู้ทำไง ก็ไม่รู้ทำไง ประมาณหนึ่งถุงนะฮะ ประมาณนะ ประมาณ หนึ่งถุงให้เลยให้หมด ให้หมดซะ ลำเปล่าอะ เพิ่มปริมาณเพิ่มปริมาณ ให้มันดูให้มันเยอะขึ้นนะฮะ นะลำเปล่าอะ คน ให้เข้ากัน ซุปเปอร์ฮะ ตัวนี้ฮะ อันนี้ <laughs> มันเหลือนิดหนึ่งผมก็เก็บมาใช้ฮะ แต่คือตัวนี้นะฮะซุปเปอร์เหมือนกันนะเหมือนกันสีเสืออะไรได้หมด ซุปเปอร์นะ ให้ เคี้ยวหอมฮะ เคี้ยวหอมมันจบเลย จบพิธีเขาเลย เคี้ยวหอมใส่เข้าไป หอมละมุน ขนมปัง เดี๋ยวเราแกะถุงใหม่แล้วฮะนี่เราก็เอาไปใส่ โอเคครับจบ โอ้ยไอ้ห้ามันมุ
โอ้ถ้าเบียร์มันมาส่ง มันลวดกินตัวเลยอะ
ตีตีกันแดงกันแดงตีตีซับซับเลย ดูอยู่อ่ะ
มาหมด
ปัน
มาหมด
หอมปางเลย
เอานี้ไปนี้ไปนี้ไปนี้
ไปหูมัน ออกทางซ้ายออกทางซ้ายออกทางซ้ายตีออกทางซ้ายออกทางซ้ายออกทางซ้าย เออ มาหานี่มาท่าจับพอดีมาออกซ้าย
ครับเดี๋ยวละ
ออกซ้าย
สั่งได้ดังใจได้เลยคนหมาคนหมาน
ออกทางซ้าย
นอนหนูห้ามหายเลย
คนนะคนหมาน
คนหมานนอนหนู
คนหมาอะ
โทรศัพท์มา
มันมีมันมีในโกโปรอยู่เอาอะไรเอาอะไร
ถ่ายสักหน่อย
เออทายมันเนี่ย ม้วนจังครับป่ะ ม้วนจังครับป่ะ
มีซิดเนอะมันจะกินไหม
หวานนะจักหวานเหรอ เออ
แอนเนาะ
ตัวเต้าเนี่ยอะไรอะไร
เต้ายัง
เต้าทาน
หวานน้อยก้าหวานน้อยก้าโอ้ มือโปรโอ้ ผลงานมือโปรครับวันนี้
ไอหมูปลาแกน
นั่งเฝ้ากระดึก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 ว่าลูกไหนแม่หมู
หมูบ่า
มือโปรกินแล้วนะฮะอันนี้ฝากผลงานนะฮะรำหมานเนอะตัวนี้กินรำหมานนะ
ใส่สี่ใส่ไปสี่กระป๋องกี่ละบาท
อ่าตัวนี้รำหมานนะฮะฝากผลงานตัว
ใหญ่ใหญ่
ดิวเสือต่อฮะ ได้เยอะ
ไปแล้วไอ้เดิน
ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วขนมปังอืม
เมียสักอย่างนะสักอย่าง
โอ้ ย้อนก้า ขนมปังนั่นน่ะ
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่ใส่แล้ว
เออมีมะขาม
ย้อนนะกะ ย้อนนะกะจัง
กึกกึกเห็นละ
มันย้อนนะกะ
แม่กับไม่เก็บมะขาม
เวลาปลาลากไปมันจะหวานนี่ไปหวานพวกวัน
กันน้อย
ปั่นน้อยที่ไหน
กันน้อย
อ๋อกันน้อยใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ผมมีอุปกรณ์ใจเย็นเนอะ
เรือกูมีนี่
เออเออเรือกูมี เรือไหม ทางเดิมจากมือเลย ว่าแล้วก่อนจะมืดก่อนจะ
เออมันกินไม่แรงแต่ป่ะ
เข้าต่ออยู่
เออ
เข้าแต่แต่แต่มันมาอยู่
ได้อยู่เนาะ ค่อยๆเล่น มันบ่ต้องบ่ต้องเอามาเกเกินไปเลยถ้าเข้าตอนนี้เดี๋ยวผมลงให้
เก็บอ่ะเก็บอ่ะเก็บอ่ะ โอ้ได้ละมันมันไปอยู่มันไปอยู่
ไป
สายก็
โอ้ลึก
ขึ้นเรือ ขึ้นเรือไหมสายจะหมดแล้วดูดิ
มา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 มันมันจะมันไปปุ๊บละไอ้โดง
มาฝ่ายขวาไปใช่เหรอ
อืมมันแม่นแม่นต้องขึ้นเรือแล้วมันหาต่อละ มันหาต่อละ มันเข้ามันเข้าต่อละไอ้โดง
มามามา
มันเข้าต่อละ
เดี๋ยวข้ามาเดี๋ยวข้ามา มามาเอา
บ่ต้อง คนนอก ต้องฝ่าไอ้โดงมาเชิดละ
โอเค
เชิดละ
โอเค ถ้าเชื่อแล้วก็โอเคสบายใจ
ฝากใครหัวด้วย
ถ้าไปเชื่อแล้วจะลงแล้วนะ
You can see the writing on the pavement.
อ๋อเดี๋ยว
Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always they need a new replacement.
โชคดีมีเรือนะฮะถ้ามันมีเรือมันไปเฝ้านะฮะ
Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
ดีไต่แม่พอดี
What keeps you up at night, yeah?
โอ้ใหญ่ วะ
Make all the demons quiet, yeah.
โอ้
สิบปลายมันนะ
We were built to thrive, yeah.
อืม
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
ก่อนโดนแล้วล่ะ
We were built to thrive, yeah.
มันลงหาต่ออยู่นะเนี่ยรู้สึกเลยเนี่ย ลง
I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough.
เบ็ด หน่อย วะ
Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
ลงหาต่ออยู่ รู้สึก เลยว่าต่อ
It's too late to try to go contain it.
ตุ๊บตุ๊บเลย
A generation fueled by creation.
คืนนี้มา จากนอกทั้งนั้นเลย
We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah.
ออกละออกละออกละออก
We were built to thrive, yeah.
ละ ออกละ
I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah?
ออกละออกละ
Make all the demons quiet, yeah.
โชคดี นะไต่มาพอดีนะฮะ
We were built to thrive, yeah.
ถ้าไต่ประมาณนี่หนาว ขี้อ่ะ
I think that we've all had enough, yeah.
คันเล็กนะครับคันเล็ก
I think that we've all had
<laughs>
เมื่อคืนก็โดนไปตัวครับ
enough. Sick of dealing with the old plan.
เมื่อคืนก็
They know that we're calling it bluff.
แต่เมื่อคืนนี่มันกลับมาแล้วนะ
You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan.
ออกแล้ว
เอาละ แต่รอมันอันยอมอย่างเดียว
They know that we're calling it bluff.
รอยอมอย่างเดียว
Hey, oh, yeah. I think that we've all had enough.
ยอมยอมอย่างเดียว อืมเนี่ยเดี๋ยวกัน
เนี่ยเห็นตัวละ ใหญ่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 
เรือมันไป เรือมันไปป่า ยอมนะเรือมันไป
หันละกะ
ไม่ชอบกินเบ็ดน้อยวะ
เดี๋ยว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 
หมูกันนะก็เอี้ย ให้เขาจมเรื่องสวิงเนี่ย
รู้สึกว่าอันอะ
I think that we've all had enough. Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that
อยู่พื้นเรือเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ขึ้น อยู่ไปไหนไหน
They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. It's too late to try to go contain it.
หมดละ
A generation fueled by creation.
โด่งยศ
We live
แน่นอน แน่นอน
เรียบร้อย โอ้ตัวใหญ่จริงสิบจริงอันนี้สิบจริงๆละ โคตรใหญ่
ตัวนี้ ถ้ามันมีเรือหมดสิทธิ์นะ
หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์
ไม่มีเรือไต่ถ้าไต่ไม่มารับหมดสิทธิ์ครับ โอ้ ข้าฟังครับ โอ้ตัวนี้สิบมีแน่นอน อ่าเกมดูปลายสายนะฮะ เอาเอาเรื่องกลิ่นก่อน ดูปลายสายนะฮะอันนี้กลิ่นคันปานินนะฮะกลิ่นรำหมาน ดูปลายสายได้เลยนะฮะ กลิ่นรำหมานนะฮะอาเกมเข้ามาดูใกล้ ชุดนี้คือชุดป่านินเลยนะฮะปลายสาย รำหมานครับ อ่าเขียวหอมนะฮะแล้วก็ หมานซุปเปอร์นะฮะอันนี้จริงๆครับ แต่ถ้าแบบมีเรือโมซิฮะแต่นี่ก็โอเคเจ้าดีมีเรืออยู่
มันใหญ่เกิน
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่มากครับ โอเคครับฝากผลงานด้วยครับแป้งปังหอมนะ เดี๋ยวไปฟังก่อนฮะ สิบกว่าตัวนี้ชัวร์ ครับ ฝากผลงานนะฮะวันนี้แป้งปังหอมสูตรรำหมานะ มาเที่ยวแม่กวงกันแล้วอันนี้หมายไตโด่งนะฮะ แล้วก็ ตัวเนี้ย กินรำหมานนะฮะตัวนี้กินขนมปัง ฝากผลงานไว้ด้วยนะแป้งปังหอมสูตรรำหมานนะฮะ แล้วก็หมานซุปเปอร์ หมานซุปเปอร์ตัวนี้นะฮะแล้วก็ขนมปัง แล้วก็รำนะฮะ อ่าวันนี้คงต้องกลับละเย็นละ ก็ฝากผลงานไปด้วย เผื่อไปที่ไหนคราวหน้าก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ คงต้องไปแล้วฮะ ใหญ่ หมายไต่โด่งแล้วฮะนี่ไต่โด่งไม่กวงฮะ ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น นี่คงต้องไปก่อนแล้วฮะ อย่าลืมแป้งปังหอมนะฮะ ขนมปังแป้งปังหอมวันนี้เอาอีกแล้วฮะ ยักยัก